เอ็ม แปดแปด เว็บเกมออนไลน์ที่ดีที่สุดในเอเชีย อยากให้ทุกท่านได้ลองสัมผัส สวัสดีครับทุกท่านเรากลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆฟุตบอลเด็ดๆประจำวันนะครับเหมือนเดิมครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นะครับเป็นการพบกันระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเปิดบ้านการต้อนรับการมาเยือนของรองจ่าฝูงลิเวอร์พูลณสนามลอนดอนสเตเดียมเวลาการแข่งขัน ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที เหมือนเดิมครับเรามาดูสถิติทั้งห้านัดของทั้งสองทีมก่อนลงสนามกันในวันนี้กันดีกว่านะครับเริ่มจากเจ้าบ้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดแข่งไปทั้งหมดห้านัดหลังสุดในทุกรายการเนี่ยชนะไปสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองได้เก้าเสียเจ็ดนะครับโดยนัดล่าสุดที่ผ่านมาในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกไปเสมอกับเกงมาสองประตูต่อสอง สำหรับทางด้านทีมเยือนลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับแข่งไปทั้งหมดห้านัดหลังสุดในทุกรายการแบ่งเป็นชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้ศูนย์นะครับได้สิบเก้าเสียสามโดยนัดล่าสุดเมื่อกลางสัปดาห์ครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสามารถเอาชนะแอตเลติโกมาดริดไปได้สองประตูต่อศูนย์ มาต่อที่สถิติการพบกันของทั้งสองทีมห้านัดหลังสุดในทุกรายการที่ผ่านมานะครับเป็นฝ่ายทีมเยือนลิเวอร์พูลครับที่มีความได้เปรียบมากกว่าครับโดยชนะเพียงสี่นัดด้วยกันนะครับเสมอหนึ่งแล้วก็ในนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีสองพันยี่สิบเอ็ดหรือฤดูกาลที่แล้วครับเป็นฝ่ายเวสต์แฮมครับพ่ายแพ้กับลิเวอร์พูลไปหนึ่งประตูต่อสามณสนามแห่งนี้ มาถึงสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนลงสนามนะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดของกุนซือเดวิดมอยนะครับเพิ่งจะบุกเจ้าเดือดกับเกงไปสองประตูต่อสองในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะเนี่ยจะไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามารบกวนนะครับนอกเสียจากอังเดรยามาเลนโก้นะครับกับมิโคล่าวาลาซิตนะครับสองแข้งนี้ต้องรอเช็คฟิตอีกครั้งว่าพอจะลงบูหรือไม่นะครับคาดว่าเดวิดมอยเนี่ยเตรียมวางหมากมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีมิเกลอันโตนิโอครับยืนเป็นหน้าเป้าล่าจะขายและใช้เจอราร์ดโบเวนซาฮิดเบนรามากับปาโบเฟอร์นาครับเป็นสามประสานแดนกลางคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามระเบียบ ทางด้านลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปนะครับเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะแอตเลติโกมาดริดไปได้สองประตูต่อศูนย์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสังเวียนในวันนี้เนี่ยจะไร้เงาโรเบโต ฟอร์มิโนครับที่ลงเล่นได้เพียงสิบสามนาทีจากแมตช์ดังกล่าวก่อนได้รับบาดเจ็บและถูกเปลี่ยนตัวออกกลางคันเช่นเดียวกับโจโกเมสฮาวิเอเลียเจมิลเนอร์นาบิเกตาคอร์ติสโจนนะครับซึ่งกอดคอกันเรียกยกแพ็คคาดว่าคล็อปเนี่ยจะเตรียมวางหมากมาในระบบ สี่ สาม สามโดยมีโมฮัมเหม็ดซาร่าเตียโกโจตาและซาดิโอมาเน่ครับผนึกกำลังกันล่าตะข่ายในแดนหน้าเหมือนเช่นเคย มาถึงคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับผมเวสต์แฮมน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ระบบเก่งนะครับโดยผู้รักษาประตูครับลูคัสฟาเบียนสกี้เบนจามินจอห์นสันเคิร์ตซูมาอังเจโรออกบอนนาอารอนเครสเวลโทมัสชูเชกดีแคนไรส์เจอราร์ดโบเวนซาฮิดเบนรามาปาโบเฟอร์นาลและมิเกลอันโตนิโอ ทางด้านลิเวอร์พูลกันบ้างครับน่าจะมาในระบบเก่ง สี่ สาม สาม ในผู้รักษาประตูครับเอลิสันเบเกอร์กองหลังเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนอิบราฮิมาโกนาเต้เฟอร์จิลฟันไดแอนดรูโรเบอร์สันจอร์แดนเฮนเดอร์สันฟาบินโยอเล็กออกเล็กเชมเบอร์เลนโมฮัมเหม็ดซาลาเดียโกโจตาและซาดิโอมาเน่ มาถึงไฮไลท์เด็ดไฮไลท์สำคัญประจำคลิปนี้กันดีกว่านะครับแม้ว่าสื่อหลายสำนักและกูรูหลายท่านเนี่ยจะมองว่าแมตช์ที่ลอนดอนสเตเดียมเนี่ยจะจบลงด้วยผลเสมอนะครับแต่ขอมองต่างด้วยสองเหตุผลใหญ่นะครับเริ่มด้วยจากความร้อนแรงของลิเวอร์พูลครับที่เพิ่งจะเปิดรังเอาชนะแอตเลติโกมาดริดมาได้สองประตูต่อศูนย์ทำให้หกเกมท้ายในทุกรายการเนี่ยกำชัยชนะไปถึงห้านัดรวดเลยทีเดียวครับผมและผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำรวมทั้งสิ้นสิบเก้าประตูอีกด้วยแม้จะมีปัญหาผู้เล่นเจ็บรบกวนหลายตำแหน่งครับทว่าอะไหล่สำรองก็สามารถทดแทนกันได้ไม่ตกหล่นนะครับปิดท้ายด้วยสภาพร่างกายที่ของแกนหลักเนี่ยน่าจะสดจากการได้พักมากกว่าและไม่ต้องเดินทางไปไหนไกลนะครับเพราะลงเล่นในแอนฟิลด์สเตเดียมส่วนทางด้านเจ้าบ้านเวสต์แฮมครับเพิ่งจะจัดหนักส่งตัวหลักลงบู๊ในวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับก่อนผลจะเสมอกับเก้งไปสองประตูต่อสองแน่นอนว่าพวกเขาเนี่ยได้พักน้อยกว่าและต้องเดินทางไปถึงเบลเยียมนะครับซึ่งการกำศึกหนักและศึกใหญ่อย่างต่อเนื่องน่าจะผ่านพลังงานไปพอสมควรเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยผ่านเจ็ดสิบนาทีไปแล้วอาจจะเห็นคนหมดแรงก็เป็นได้นะครับฉะนั้นเมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมของทั้งคู่เนี่ยลิเวอร์พูลครับมาต่อที่ครึ่งควบลูกครับผมวันนี้ขอฟันธงจัดหนักอยู่ทางฝั่งทีมเยือนลิเวอร์พูลกันดีกว่าครับผมวันนี้ขอฟันธงลิเวอร์พูลมาวินครับผมฟันธงลิเวอร์พูลครับขอให้ทุกท่านโชคดี